หมอรู้สึกว่าการทำตาสองชั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะนะคะ มันขึ้นกับหมอคนนึงเนี่ยจะมองคนไข้เนี่ยยังไงนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของหมอแต่ละคนนะคะ ที่มองว่าแบบไหนคือสวยแบบไหนคือธรรมชาตินะคะ หมอชื่อแพทย์หญิงวรรณวิสาตันสิริเจริญกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อหมอหลินค่ะ หมอจบแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ จบจักษุแพทย์นะคะ จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ก็จะมีคนถามอยู่บ่อยๆอะค่ะว่าทำไมหมอถึงเลือกที่จะเป็นจักษุแพทย์นะคะ หมอก็ค้นพบตัวเองอะค่ะว่าสมัยที่เราใช้ทุนเนี่ยเราก็จะได้มีการวนในแต่ละแผนกต่างๆ ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนจนกระทั่งหมอก็รู้ตัวเองว่าส่วนตัวเนี่ยเวลาที่หมออยู่ต้องมาวนอยู่แผนกฉุกเฉินเพื่อที่จะดูรักษาอุบัติเหตุบาดแผลหรือว่าโรคฉุกเฉินทางด้านอายุรกรรมศัลยกรรมต่างๆเนี่ยแล้วก็จะพบว่าเวลาที่ เกิดอุบัติเหตุมีบาดแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอจะ ไม่ชอบผ่าตัดที่ใหญ่ไม่ชอบแผลใหญ่ๆจะรู้สึกว่าเวลาที่เราต้องชอบเย็บแผลเนี่ยเราจะชอบเย็บอะไรที่เล็กๆละเอียดแล้วก็อย่างเช่นบริเวณใบหน้าหรือว่านิ้วมือหู บริเวณที่ใช้ไหมเส้นเล็กๆนะคะรู้สึกว่าเย็บแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้ความละเอียดรอบคอบแล้วก็เย็บออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันสวยหลังจากที่จบมาเป็นจักษุแพทย์เนี่ยหมอก็ทำงานในโรงพยาบาลนะคะเป็นจักษุแพทย์จักษุแพทย์เนี่ยทำทั้งผ่าตัดพวกโรคต้อนะคะแล้วก็โรคทางเปลือกตาด้วยแล้วก็รักษาโรคอื่นๆของดวงตาด้วยนะคะ เริ่มมีสนใจในเรื่องของการทำพวก ผ่าตัดเปลือกตามากขึ้นนะคะก็ทำทั้งคนสูงอายุด้วยนะคะเพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของหนังตาที่ตกหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็เริ่มคนอายุน้อยนะคะก็อยากที่จะสนใจที่จะมาทำด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นการสร้างเสริมบุคลิกด้วยแล้วก็แก้ปัญหาอายุน้อยๆก็มีปัญหาเรื่องเปลือกตาเหมือนกันนะคะก็เริ่มเข้ามาจุดนี้ช่วงที่หมอเป็นจักษุแพทย์เนี่ยด้วยความที่หมอก็สนใจในเรื่องของ ศัลยกรรมความงามรอบดวงตาด้วยเนี่ยหมอก็มีการที่จะไปเรียนรู้นะคะว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์การทำศัลยกรรมรอบตาเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเกินมากกว่าสมัยที่เราเรียนหรือว่ามากกว่าคนอายุเยอะหรือเปล่านะคะหมอก็ได้ไปศึกษานะคะที่ประเทศเกาหลีนะคะก็จะเป็นการ เป็นเวิร์กช็อปนะคะก็เอามาประยุกต์ใช้ถามว่าเอามาหมดไหมก็จริงๆแล้วเอามาปรับกับคนไทยมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยก็ไม่ได้เหมือนกับ คนเกาหลีโครงสร้างตาของคนไทยก็ไม่ได้เหมือนกับเกาหลีนะคะบางคนถามว่าจำเป็นต้องทำตาสองชั้นกับจักษุแพทย์ไหมนะคะ ในความเห็นส่วนตัวสำหรับหมอหมอคิดว่าคงไม่ได้จำเป็นเพราะว่าหมอทุกคนสามารถที่จะผ่าตัดได้นะคะแต่ถามว่าประโยชน์ยังไงในการทำกับจักษุแพทย์นะคะก็คือโดยส่วนตัวหมอคิดว่า เราเรียนเรื่องของ anatomy โครงสร้างรอบดวงตามาค่อนข้างละเอียดนะคะ เราจะรู้จักดวงตาดี แล้วก็รู้จักผลแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดศัลยกรรมรอบดวงตานะคะ ก็จะรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในดวงตาด้วยอะไรเงี้ยนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อนข้างระมัดระวังกลัวว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันจะกระทบต่อการมองเห็นหรือว่าโรคในดวงตาของเรานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ จักษุแพทย์จะค่อนข้าง ให้ความสำคัญแล้วก็ concern เกี่ยวกับเรื่องนี้ มากๆ คิดว่าตาสวยต้องเป็นยังไง ตาที่สวยสำหรับแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ในมุมมองของหมอเองหมอชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ คือแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าชั้นตาขนาดเท่ากัน จะสวยเหมือนกัน จะหน้าตาเหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับหมอหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะและ สไตล์การที่หมอคนนึงมองว่าแบบนี้คือสวยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันหมอก็จะออกแบบชั้นตาเนี่ยให้มันเหมาะสมนะคะ เข้ากับรูปหน้าและโครงสร้างรอบดวงตาของแต่ละคนนะคะ ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะหมอเห็นไข้สวยดูดีขึ้นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็มีความสุขนะคะ จริงๆแล้วเวลาที่หลังทำผ่าตัดเนี่ยคนไข้เห็นว่าอุ๊ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วก็ดูดีขึ้น ดูบุคลิกดีขึ้นนะคะ แก้ปัญหาเขาได้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุขเวลาที่เห็นคนไข้รู้สึกว่าพอใจแล้วก็ชอบในสิ่งที่หมอทำให้ หมออยากฝากอะไรถึงคนไข้ไหม ก็จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกทำ ที่มันเหมาะสมกับเรานะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าทำแบบไหนที่มันเหมาะสมกับเราเนี่ย สามารถปรึกษาหมอได้ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะทำ บางคนกลัวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่จะเลือก ทำศัลยกรรมเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีนะคะ รอบคอบว่าเราเหมาะสมที่จะทำไหม เหมาะสมจะทำแบบไหน บางคนเนี่ยมีความต้องการที่เกินกว่าธรรมชาติของโครงสร้างใบหน้าเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยดูไม่เป็นธรรมชาติไม่ปลอดภัย บางจุดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขกลับมาได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำเนี่ยคือต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ